เบิดรถนี่จักถุงพอค่ะ
110ถุง105ถุง110ถุงประมาณนี้
เออซ้ำนี่ก็แล่นเมียว่าติเบิดซ้ำนี่
แม่นครับ
นี่แต่ปลานิ่นล้วนๆ
มันน่ะ เดี๋ยวนี้น้ำมันอยากบ่มีไหม มีแต่น้ำแต่ทางเฮานี่แม่
เด้อ
แม่นขึ้นบ้านไผ่บางคนขึ้นไปบัวไร่บ่มีน้ำ
อยู่ทางบ้านหมู่เจ้าน้ำหลายบ่นี่
หลายครับ นี่จะได้แปรท่วมหมดแล้วผู้ติดท่มติดห่วย เพราะว่ามันเป็นน้ำซี่มา
เอามามื้อนี้มีแต่ปลานิ่นติมีปลาแนวอื่นอยู่
นี่ครับปลาตะเพียน ครับปลาที่ผม
อืม
ข้านแต่เปิดเผยนี่แหล้วเนาะ
เอา ของข่อยเพิ่นปล่อยให้เด้
เอาปล่อยให้พร้อมเลยครับไว้พร้อมแล้วเลยครับแม่
ของข่อยเพิ่นปล่อยให้เพิ่นปล่อยเป็นเพิ่นบ่ได้แก้ถุงเด้ยาย เพิ่นดึงบับดึงบับคราวเดียว
ดึงดึงดึงมันก็ออกเลยไหมครับ
เอิ้มผู้เพิ่นเป็นผู้อันเฮ็ดมาน่ะเพิ่นเก่ง
นี่ ดึงเลยนะครับว่าอะไรนะ
เอานับเบิ่งเด้อลืมเด้ เพิ่นเอาแตะปลานิ่นนี่ เอาแตะปลานิ่นล้วนๆเบิ่งสาพุ่นน่ะ น้ำไหลน้ำไหลเฮาก็อยากปล่อยปลาไว้ถ้ากินตัวบัดนี้
เดี๋ยวลุ่มจะมา
อันนี้ก็สิให้เพิ่นปล่อยให้คือกันมันจังแล้วเร็ว
ไว้ใจถามรถ
เออ
เต็มเลย
เบิ่งวิธีปล่อยเพิ่น สามันสั้น โปรโมชั่นพิเศษออกคือว่าสิได้ปล่อยเพิ่นดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคราวเดียวเด้
มันสิบ่ขวางอันนี้ไว้
ไป
นั่น
มันเลย
เออ
เลิกหมดครับคุณครับ
แค่ใต้ครับบ่สม
มองเพิ่นก็เลี้ยงปลาหลายๆ
แม่น ของผมมีแต่ปลานิ่นกับปลาตะเพียน
ปล่อยไงเดี๋ยวนี้ก็แล้วเร็วหรอก
ร้อน
แม่นของผมมันขึ้นตำบลแห่ใต้ครับขึ้นโกสม
เมียเป็นผู้ดึงยางผัวเป็น ผู้ปล่อย
มันข้ามไปมันก็เป็นเขต
หาปลาบึกตัวละ
มันก็มีเริ่มต้นแต่20
50 บาทตัวละ
30 50 80แล้วแต่ใส่มันมาปลาบึก
แม่น มาปล่อยไว้จาก4-5ตัวว่าเป็นเจ้าตา
ปลาบึกมันบ่อ่างบ่กินปลามันนี่นั่นแหละ
เบิดแล้วคราวเดียว
ปลาในได้กินบ่
คันเพิ่นปล่อยให้
บ่กินครับ
คันแม่นเจ้าของปล่อยเองก็สิคุ้มแจะยางอยู่บักโดนเพิ่นเนาะ เอาไปสาพุ่นต่อบัดนี้ มามาถอยมา
ต่อไปหยัง
ปลานิ่นเด้อเอาปลานิ่นอย่างเดียว ปล่อยให้คือกันล่ะ
เจ้าอยู่ไสนี่
อยู่แห่ใต้นะครับ พ่อลุงผมอ่ะอันเทียนเนี่ยเมียซื้ออ้อยมั้ง นั่นแหละพ่อลุงนั่นแหละอันเทียนอ้อยนี่
ลูกยายเทียนนั่นล่ะ
แม่ลูกยายเทียนเทียน
ลุงติ
แม่ แม่เล่าเป็นแม่ป้าผมไหม
อืม
ไอ้เสี้ยนเราก็มีน้องอยู่ไอ้ข้าไอ้ไข่
อืม อันเที่ยวก้อนแม่ปล่อยเท่าไหร่แม่
สิละมาหากันก็ถามข้าวถามข้าวกัน ปล่อย25 2,500
2,000อันนั้นตัว
ให้เพิ่นปล่อยให้พอมันยังไงจังเร็ว
นี่สองร้อย
ว่าสิบ่ปล่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนคือจังบ่มาอยากให้มันแตกยาบยาบอยู่ซั่นเด้อยากกินบัดใดก็ได้กินซั่นเด้ความคิดนั่นน่ะ
ตาซีแล้วซีเส้น
นี่ล่ะสากะกว้างอยู่ดอก
ไปสอง
คันน้ำมามันก็รวดไปโลดเนาะ
9 0 10 0
ครบไป
ครบแล้ว
เดี๋ยวเหมาเบิดรถอีหลีพี่น้องเล่าว่าคันเหมาเบิดรถ อันที่อัน รถให้อีกพะนะ บัดนี้เป็นสิพ่อหาพันเลยได้ปล่อยปลาบัดนี้ เอาให้ใหญ่ให้ได้ขายให้ได้กินเด้อ